สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้สวนขวัญหวานของเราก็มีไม้มาแบ่งปันให้พี่ป้าน้าอาได้เลือกได้ชมได้ซื้อกันนะคะ เอ่อ ปูขอแจ้ง หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เบอร์ใหม่ซึ่งเป็นเบอร์ของปูเอง เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม สอง สาม หก ห้า สาม สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์นี้พอดีเบอร์เดิมมันมีปัญหาค่ะ แอดไลน์ไม่ได้เนาะ เปลี่ยนมาเป็นเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม สอง สาม หก ห้า สาม ค่ะ ค่าจัดส่งของสวนเรา เหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ แบบโอน แบบปลายทางก็เหมาเหมาแปดสิบบาทนะคะ มาดูต้นแรกกันเลยค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้ก็ ใบใหม่ก็จะเผือกนะคะ ขอคนรับได้ ปูแบ่งให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ เกือบ half half เลยนะคะ อีกใบหนึ่ง half อีกใบหนึ่งก็เกือบ half ปูแบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครโทรมาก่อนได้เลือกต้นสวยๆก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ใบใหม่ไม่เผือกนะคะ ใบใหม่ไม่เผือก สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ด่างทุกใบนะคะ ปูแบ่งให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใครโทรมาก่อนได้เลือกต้นสวยๆ ต้นที่ชอบก่อนนะคะ อ่า ต้นนี้ก็ด่างทุกใบเหมือนกันค่ะ ต้นนี้เอาไปอัพกระถางตั้งแม่ได้เลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนต้นนี้ ก็ด่างทุกใบแต่ว่า ใบใหม่เขาจะเผือกนะคะ ใบใหม่จะเผือกแต่ลุ้นใบต่อไปไม่น่าจะเผือกนะคะ น่าจะด่างสวย ปูก็ให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มากระถางนี้ ก็ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบ แต่มีสองต้นในกระถางนะคะ สองต้นในกระถาง ปูแบ่งให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อไป สวยๆเลยค่ะ ปูให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใครโทรมาก่อนได้เลือกต้นสวยๆ ต้นที่ชอบก่อนนะคะ มาดูตัวต่อไปกันค่ะ เทพดาราค่ะ ต้นใหญ่ๆจุกๆเลยนะคะ เอาไปอัพกระถางหกได้เลยค่ะ ปูให้ที่สามร้อยสามสิบบาทนะคะ สามร้อยสามสิบบาทต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองค่ะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ ต้นที่สามค่ะ ตะกี้ต้นที่สองนะคะ นี่ต้นที่สามสำหรับลูกไม้นะคะ ลูกไม้หนึ่งเดียวในโลกก็ยังมีมาแบ่งให้ทุกคลิปนะคะ ให้ทุกคลิปนะคะสำหรับหนึ่งเดียวในโลก มาฝั่งนี้กัน ตัวนี้จะเป็นราชาวดีนะคะ ราชาวดี ด่างแล้วนะคะ ด่างสวยแล้วนะคะ ปูแบ่งให้ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งราชาวดีค่ะ สามร้อยบาท กระถางที่สองค่ะ ด่างแล้วนะคะ ดูคลิปเตรียมปากกามาจดกันไว้ด้วยนะคะ ชอบต้นไหนจดไว้เบอร์อะไรจดไว้แล้วก็โทรมาสอบถามแอดไลน์มาสอบถามได้เลยค่ะ กระถางที่สามจะมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ด่างสวยๆเลย กระถางที่สี่ค่ะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าค่ะ กระถางที่ห้า กระถางละสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ใครไม่มีต้องรีบเก็บไว้นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ กระถางที่หกค่ะ กระถางที่หก ราชาวดีนะคะ กระถางที่เจ็ดค่ะ กระถางที่เจ็ด กระถางที่แปด วันนี้มีมาแบ่งปันแปดกระถางนะคะ ราชาวดี กระถางละสามร้อยบาทค่ะ ตัวต่อไป เป็นแพนด้าแดงนะคะ แพนด้าแดง น้องเป็นบอนด่างนะคะ ปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกระถางที่หนึ่ง น้องอยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง กระถางที่สาม มีสองต้นนะคะ มีสองต้นในกระถาง กระถางที่สาม กระถางที่สี่ มาดูตัวไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าณชนแดนนะคะ ณชนแดน เป็นไม้คู่ฝักฝักเดียวกับมณีล้อมเพชรนะคะ ณชนแดนนะคะ เป็นไม้ที่คนยังมีไม่เยอะนะคะ คนยังมีกันไม่เยอะ น้องเป็นไม้ด่างนะคะ นี่ค่ะ ต้นแม่เขา ปูเอามาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งกระถาง ปูให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ใครยังไม่มีจับจองกันไว้นะคะ อนาคตไกลแน่นอนค่ะ ณชนแดนนะคะ ณชนแดน สำหรับเศรษฐีสุพรรณเราก็ยังมีจำนวนมาแบ่งเหมือนเดิมนะคะ ไซส์ใหญ่จุกๆเลยค่ะ อัพกระถางแปดได้เลย นี่ค่ะ ต้นละสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท ดูแม่เขาค่ะ สวยไหม น้องชอบแดดจัดๆนะคะ ชอบแดดจัดๆ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่ๆจุกๆไปเลย อัพกระถางแปดได้เลยค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ สำหรับหนึ่งเดียวในโลกของเราคลิปนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นตัวเดิมกับคลิปที่แล้วเนาะ ส่วนคลิปที่แล้วคือหมดทุกต้น แม่เป็นศิลาหุ้มทอง พ่อเป็นพันดาวกับศิลาเพชรนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ เอาใจสายแดง เขาจะมี จุด จุดออกชมพูขาวนะคะ เหมือนแม่เขา แต่สีจะได้พ่อเนาะ ศิลาเพชร ต้นที่หนึ่งค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้จดหมายเลขกันไว้ด้วยเนาะ ชอบต้นไหนโทรทักแชททักไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ต้นที่สองค่ะ พื้นเขียวแต่ตรงกลางจะเป็นสีแดงเนาะ ก็จะมีจุดเหมือนกัน ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สามเอาใจสายหวานนะคะ กระดูกเป็นสีเขียวนะคะ พื้นจะออกชมพู ชมพูเปิดเขียวเนาะ ต้นที่สามค่ะ ต้นละร้อยยี่สิบนะคะ ร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิม ทุกต้นนะคะ ร้อยยี่สิบสำหรับหนึ่งเดียวในโลกของเรา ต้นที่สี่นะคะ ใครชอบสีแนวนี้เนาะ สีออก ออกแนวไหนเนี่ย น้ำตาลหรือเปล่าน้ำตาล นี่แม่จะคล้ายพันดาวนะคะ ใบเขา ต้นที่สี่ค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะ ต้นที่ห้าค่ะ เอาใจสายแดงเหมือนกัน ต้นที่ห้า ทรงใบก็จะออกคล้ายๆพ่อเขาเหมือนกันนะคะ ศิลาเพชร แต่ว่าไม่มีจุด ต้นที่ห้านะคะ ต้นที่หก อันนี้เหมือนแม่เขาเลย ศิลาหุ้มทองนะคะ แต่จะสีแบบ สีแนว แนวไหนแนวออกน้ำตาลหน่อยหรือเปล่า พื้นเขียวนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่หกนะคะ ต้นต่อไปต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นที่เจ็ด เหมือนมีติดด่างเขียวมานะคะ ต้นที่เจ็ด อันนี้ใบใหม่นะคะ มีลูกหนึ่งต้นนะคะ ต้นที่เจ็ดค่ะ ต้นที่เจ็ดอนาคตไกลนะคะ ต้นที่แปด ทรงใบก็จะออกคล้ายๆพ่อเขานะคะ ศิลาเพชร ใครชอบโทนสีนี้นะคะ ต้นที่แปดนะคะ ต้นที่แปด ไปต้นที่เก้าค่ะ ต้นที่เก้า เอาใจสายแดงนะคะ ต้นที่เก้าค่ะ จะเหมือนพ่อนะคะ เหมือนศิลาเพชร แต่ว่าไม่มีจุด ต้นที่เก้า ต้นที่สิบค่ะ ต้นที่สิบ ก็จะมีจุดสีขาวนะคะ ต้นที่สิบ เอาใจสายแดง ต้นที่สิบเอ็ด สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ จะออกโทนชมพู ชมพูนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ ต้นนี้ต้นที่สิบเอ็ด ก็จะมีติดติดด่างตรงหูนะคะ ด่างสีเขียว ต้นที่สิบเอ็ดค่ะ ต้นที่สิบสอง ทรงใบก็จะออกกลมหน่อยนะคะ มีจุดชมพูค่ะ ต้นที่สิบสองนะคะ ต้นที่สิบสาม ติดด่างเขียวนะคะ ติดด่างเขียว จะคล้ายๆแม่เขาอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นที่สิบสามค่ะ ต้นที่สิบสี่นะคะ ต้นที่สิบสี่ จุดชมพูเหมือนกัน เหมือนจะเป็นติดติดด่างมา นิดๆนะคะ ต้นที่สิบห้า ใครชอบทรงใบแบบนี้นะคะ ต้นที่สิบห้า จะออกแดงเลือดหมูนะคะ ต้นที่สิบห้า ต้นที่สิบหก ต้นสุดท้ายของหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ต้นที่สิบหกค่ะ จะออกโทน ชมพู ชมพูอ่อนๆนะคะ ต้นที่สิบหกค่ะ ต้นที่สิบหก ชอบต้นไหนจดไว้เลยนะคะ แล้วโทรมาสอบถามทักไลน์มาจับจองกันได้นะคะ ต้นที่สิบหกค่ะ มาต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้ว อันนี้ใบใหม่เขานะคะ ด่างสวยแล้วนะคะ ปูแบ่งให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง สี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนกันค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ ด่างสวยแล้วนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สาม อันนี้ใบใหม่เขานะคะ ต้นที่สามก็ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ ต้นที่สี่ค่ะ ต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี้ให้ สี่ร้อย บาทนะคะ ต้นที่สี่ สี่ร้อย บาทนะคะ เจ้าปอแก้วค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันเท่านี้นะคะ ฝากพี่ป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ